แจ็ค หม่าได้พูดเอาไว้ว่า ในวันที่มึงเริ่มต้นขายของออนไลน์ คนแรกที่จะซื้อสินค้าของมึง คือคนแปลกหน้า เพื่อนของมึง เขาจะตั้งกำแพงใส่มึง เพื่อนกิน เขาจะตีตัวออกห่างมึง ครอบครัวเขาอาจจะดูถูกดูแคลนมึง แต่ในวันที่มึงประสบความสำเร็จที่สุด มึงจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารในทุกๆ ครั้ง ที่มีการพบปะและนัดมาชุมนุมกัน มึงจะเห็นได้ว่า คนที่เคยดูถูกดูแคลนมึง เขาจะมาครบกันทุกคน ยกเว้นคนที่เคยซื้อสินค้าของมึงทางออนไลน์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญจริง ๆ มันไม่ได้สำคัญเลยนะว่า คนรอบตัวมึงจะมองมึงยังไง เขาจะดูถูกดูแคลนมึงยังไง แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ มึงเชื่อในตัวเองหรือเปล่า ว่ามึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ อย่าให้เสียงของคนอื่นดังกว่าเสียงหัวใจของมึงเอง